ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็มาดูการทำงานของเราต่ออีกนะครับ ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ เข้ามาก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมช่างทัศน์ แฟมิลี่ นะครับ ก็ช่วยดันๆให้หน่อยนะครับผม ขอฝากด้วยนะครับ ก็เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้ผมด้วยนะครับ นี่เราก็มาขัด สีโป๊กันต่อนะครับ ผมเล่นฝุ่นนะครับ รอบบ่ายนะครับ อยู่ด้านในก็อากาศร้อนนะครับ เราก็ได้เอาพัดลมนะครับ มาเป่านะครับ ให้มันเย็นนะครับผม นี่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ พัดลมนะครับ ของเจพอลลี่นะครับ เราก็ได้เอามาพัดให้มันเย็นนะครับ ด้านในนะครับ เพราะอากาศมันร้อนนะครับ นี่ครับ เราก็ จะขัดด้านในให้มัน เรียบนะครับ เพื่อที่จะ ลงสีนะครับ ทาสีต่อนะครับผม ก็ให้ เอฟ ซี ดูภาพการทำงานของทีมช่างเราไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะครับผม ว่าเรา ทำแบบไหนนะครับ ก็ช่างเสือกำลังขัดอยู่นะครับ ขาวหมดนะครับ หมดทั้งตัวนะครับ ครับนี่นะครับนี่เราก็ ขัดส่วนที่มันไม่เสมอกันนะครับออกนะครับ ก็มันจะได้เสมอกับแผ่นนะครับ แล้วก็จะได้ลงสีกันนะครับผม มันเป็นฝุ่นนะครับฝุ่นสีขาวนะครับ เต็มตัวเลยนะครับช่างเสือ ขาวมอกลอกเลยนะครับ เหมือนกับตกถังแป้งนะครับ
กลับไปไม่ต้องทาแป้งเลยนะครับ โอ้
นี่ก็ช่างเสือนะครับเป็นลูกล่ามของ พี่ตั้มนะครับผม แล้วก็มาทำงานด้วยกันนะครับ ก็เปิดช่องนะครับช่องพี่เสือกกอกนะครับผม ก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับขัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่คืองานรอบบ่ายของเรานะครับ พอด้านบนก็เรียบร้อยนะครับ รอแต่ให้พี่ตั้มเก็บ เก็บตามรอยเชื่อมนะครับ ใช้แก๊สนะครับ ใช้แก๊สเชื่อมนะครับ มันจะละเอียดกว่านะครับผม แล้วก็ที่พักหมอหนุ่มนะครับ นี่ครับ แดดยังร้อนจัดอยู่นะครับผม พี่ตั้มกับช่างซุนก็ทำงานอยู่ บ้านลุงนะครับ ทำกำแพงต่อนะครับ วันนี้นะครับ เราก็แบ่งหน้าที่กันเหมือนเดิมนะครับ แยกกันทำครับ งานจะได้เดินนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับผม ช่างซุนนี่ก็ถนัดปูนนะครับ ส่วนผมไปด้านเหล็กนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องช่างทัศน์ แฟมิลี่ นะครับ นี่ก็ได้เพิ่งได้ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ